ก็ลืม
ยายถอนส่งแขก
ถ้ากันซื้อลอตเตอรี่ไปเที่ยวอ่ะเตาง่อย เออ น้องไอ้บอกไม่ถอนไปดูหวยซื้อเพิ่นอยากมวนหลายเลยบ่ได้หวยได้แต่มวน
ส่ง ส่ง
น้ำกินจากแก้วเลยค่ะ น้ำเย็นๆจ้า
แทบ ได้รักได้ตลอด
ย่าน้ำเย็นๆกินกันจากแก้ว
หนูกับไอ้นาดน่ะแสดงยังได้ก็บ่ได้
สองแก้วก็ได้ ขอบคุณค่ะ เอาไปยาย
ค่ะ ยายอ้อมไปข้างหลังนะเด้อ
ส่งแขก ป้าจำลอง ป้าถอนส่งแขก <laughs>
เฮ็ดคลิปแม่นบ่ได้
เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าทัวร์ลงของจริงเลยเด้อค่ะ เหมารถตู้กันมาทัวร์ลงเลยค่ะเนี่ย ทัวร์ลงบ้านลุงพล พระก็มา
เดี๋ยวเราโคราชก็เมื่อแล้วบอก คุณเด้เพิ่นยืนถ่ายรูปอยู่ เอาน้องครอบมาเด้อ
ไปใส่มานะตัวเองนะ
ตัวเองนะมาตาหาเห็ดล้างเห็ดแล้วก็น้องมาขึ้นภูผาแอกลงมาก็กินข้าว
ป๊าดดิ ขึ้นผาแอกว่ะ
ยังว่าตายถ้ากินข้าวมื้อละสองรอบแบบนี้นะบ่เจริญ
<laughs>
ขยันยังวะ บ่ขยันจังไดมันจำเป็น
คือ ขึ้น ขึ้นภูผาแอกไปเลยนะบ่ โอ้ย ขึ้นมื้อนั้นยังปวดขาบ่เซาอยู่
กันยังว่ามื้อละสองรอบแบบนี้นะเบิ่งเอา
จะ อะไรพร้อม พร้อมกว่าเดิมว่าซั่นบ่ <laughs> โอ้ย มื้อนี้ยายถอนขึ้นภูผาแอกพี่น้องเอ้ย พี่เป้ขึ้นมื้อนั้นน่ะยังเจ็บขาบ่เซาอยู่เลยเด้อ สองรอบแล้วเราว่ามื้อนี้
เอามาพี่น้าจานนะลูก
มา จักรับแขกบ้าน จักรับแขกเมือง
ไก่เอาเข้าไป
เม่นหยังใกล้
เม่นขี้ไก่เรา
เช้าๆนะคนเนาะ
หลาย หลายมื้อนี้นะ
เป็นจังไดเด้บ่มีเครื่องเด้
บ่มีเครื่องหยัง
เอามาพี่มาพี่ อย่าร้อนนะกินให้หนูนะ
โอ้ยถอนกันแล้วบ่มีเครื่องแบบนั้นแล้วตั้งแต่เช้ามื้อนี้นะ
บ่เหย
เขาก็ยังกินช่างกินจน
เครื่องเมื่อแล้วสับ
เนาะยายเนาะ
เบิ้ลเลยเลยเนาะ สั่งเบิ้ลอีกต่างหาก
อาเจ้าว่าค่อยมีเครื่องอยู่บ่มื้อนี้มีเพิ่มมักนาวเท่านั้น
เออ เบิ้ล เบิ้ล
บ่ต้องขอดอกยายเอ้ยเขายังได้เฮ็ดให้เจ้าแต่ค่อยยังบ่มีมือ เจ้าผ้าเลยบอกเจ้าจกเอาเลยจ้ะ
เป็นจังได
นัว
นัวแฮง
ผัก
นัวแซ่บ
อืม
คนบ่เคยตำแบบนี้ฮัน
พอลองตามแล้วนัวเลย
มีอยู่สองอย่างแล้วว่าเบิดมือมื้อนี้
อืม
เพราะมังนาวเท่านั้น สั่งจนร้อยครบแล้ว ถ้าแม่นถ้าแม่นค่อยขายให้ได้เจ็บไปเลย
จ้ากินได้เลยตามมาสั่งเลยค่ะ
นั่งซ้อน
เผ็ดหน่อยค่ะเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายได้เบิด
อย่าลองเอาซ้อนเข้าข้างในบอก
ค่ะ
มีนะ
ยาเดี๋ยวเด้อ
ก็เรื่อยๆค่ะ แบบนี้แหละค่ะ
เห็น เดี๋ยวค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็คนสิหลายนะคะ
แม่นบอกย่องกินบ่
ตำ ตำน้ำกับบัวทันสองยาย <laughs>
มาทาดมานี่แหละค่ะมานี่เลย
นะการันตีความแซ่บ
จืดทุกคนเลย
<laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์ย่องกันว่าการันตีความแซ่บ <laughs>
พอดีละ พอดีละกินกับตาบองหู ไอ้ขาว
เราก็กินตามมีตามเกิดเขาบ่ได้เรียก
เนาะ
เลี้ยงแขก
มีอะไรก็กินกันไปเด้อพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงแขกเบิดมือละมัน
มีน้อยกินน้อยมีเยอะกินเยอะ
เขาก็บ่ได้ว่าว่าบ่แซ่บได้ แต่แซ่บบ่แซ่บว่ากูจะตำให้กินบัว
มีแต่มีแต่ขอเพิ่ม มีแต่ขอเพิ่มเนาะ
เจ้าย่องคอยเด้อมื้อนี้นะเด้อคันเจ้าจะกินตำบักหุ่งคอยว่า เออแบบนั้นไหม
บ่เจ็บก็บังคับให้เขาว่าเฮ็ด
จะลองเขาก็ใส่ซีอิ๊วหลายเลยหนูก็ใส่หน่อย
ไหนก็ใส่หลายมันสูง
เห็ดรวมได้นี่ ไปใส่พริกใส่อันนั้นเอาเด้อไปต้ม
โอ้อันอันที่เพิ่นคือไปอันเก็บมื้อนี้น่ะบ่
ได้จะถุงได้สี่ถุงบ่มัน
พอโลอยู่บ่ พอโลอยู่บ่
อันเฮ็ดเป็นถุงน่ะ
อือ
บลูตักใส่ตักใส่เลย
<laughs>
เอายังบอกข่าวอ่ะ ข่าวอยู่ใส่
กู้กู้กู้เขา หวยหาหายทุกอย่างค่ะบ่โอ้ย
ข้าวนั้นขับกินเบิดบอก ป้าจำลองลูกชายไปไหนอ่ะ ป้าจำลองลูกชายไปไหนล่ะคะ ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพเหรอ
เมื่อคืนนี่เขาเว้า
แล้วซะก่อนให้ปูนแห้งซะก่อน ไม่ได้ดอก
มัดไว้พี่น้อง มัดเท่านิกไว้ บ่ให้เพิ่นไปย่างหมองปูน มื้อนี้ลุงพลเฮ็ดเองเลยได้มื้อนี้ กล้ามขึ้นลุงพลเอ้ย <laughs> ซิกแพคจะได้ออกออกอีกนะ เเอ๊ะ
วันที่หนึ่งก็วัน
โซ่มันน้อยเนาะมันก็เลยอันนั้น
เอานางกับนางเลยเนี่ย
เอานี่ ป้าแตนต้องเฮ็ดแบบนี้ เวลาถ่าย YouTube นั่นต้องกำมือแบบนี้ ภาพมันสิบ่ภาพมันสิบ่สั่น ต้องแบบนี้เลย
ฮะ
เบิ่งเด้อ
บ่พี่ได้จะเสียจ้ะ แต่มันผิด
นี่
ไป ฮะ
เบิ่ง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ครัวเพิ่น เอาพอยากเบิงเบิงโอ้กว้างขนาดเด้อ นี่พี่น้อง โล่ง แบบนี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้มื้อนี้ คนก็บ่ค่อยปานใด เนาะ ตลาดน้อยยังขายดีลอตเตอรี่ก็มามื้อนี้ ใกล้มือมันแหละ งวดนี้เดี๋ยวจักหน่อยก็เบิด แม่ค้าแอบกินก่อนย่าน้องอาชีพเพิ่นว่าขายออนไลน์อยู่บ่ เสื้อน่ะ เบิ่งพี่น้อง อาจารย์เพิ่นมาให้กำลังใจลุงพลนะคะมื้อนี้ ค่ะ มาจากไสนะคะ
จากสกลค่ะ
มาจากมาจากในเมืองเฮานี่นะบ่ค่ะ
ในเมืองค่ะ
มาครั้งแรกบ่ค่ะ
มาครั้งแรกนี่แหละมาเยี่ยมลุงพลให้กำลังใจลุงพลนี่แหละจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ